อันนี้เพิ่นได้มะม่วง น้ำหวาน
มาซื้อบักม่วง
บ่แม่นน้ำหวาน
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
อันนี้น้ำมันเยอะอีกแล้วเนาะแม่
เออ
ตายแล้วซ้ำนี่ก็เป็นมากแล้ว
ไม่แนวอนา
ส่วนต้นไม้
ได้มา
ของอ้ายเพิ่นเพิ่นแถมมะม่วงให้แล้วก็มะกล้วยเนาะเจ้าของสวนใจดีดีพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อที่ปากซัน
ข้างๆสวน
ข้างๆสุวรรณี
ปักซัน
สุวรรณีเนาะศูนย์การค้าสุวรรณี พี่น้องตอนนี้BaoSookมาอยู่ที่ปากซันเนาะอ่ามาเบิ่งเบียร์ไม้หน่อยนึงพี่น้องอยู่นี่จะเป็นสวนที่เพิ่นขายเบียร์ไม้มีเบียร์ไม้หลายๆอย่างเลยพี่น้อง ตอนนี้BaoSookอยู่ที่เด้ข้างๆของอ่าศูนย์การค้าตอนนี้นะพี่น้องเนาะศูนย์ศูนย์การค้าสุวรรณีพี่น้องBaoSookมาอยู่ข้างๆนี่เดี๋ยวอ่าบ่อนเพิ่นขายนี่ก็อยู่ติดบ่อนนี่แหละพี่น้องใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศเนาะสวนเบียร์ไม้มันมีอย่างนะพี่ โอ้ต้นไฮพี่น้อง แม่นต้นเพิ่นเอิ้นต้นอย่างนี้BaoSookก็บ่ฮู้เลยเนี่ยมันมีหากอะไร ต้นไฮเวียดบ่เนาะ <laughs> ไปเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันโอ้มีหลายๆอย่างเลย อันนี้จะเป็นต้นยางเนาะเนาะ ต้นยาง มีฟากตัวนี้เนี่ยพี่น้องโอ้ตัวไงมีต้นมะม่วงต้นอย่างเต็มเลย นี่พี่น้องมีทั้งมะพร้าว มะมีก็มี พุก อันนี้ก็มีมาก
แม่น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 เลย
มีมาก
น้อยนี่กับเป็นมากเลยเนี่ย นี่ก็ห้าสิบ
เออ ต้นหนึ่งห้าสิบห้า
ดอกมาก
ต้นน้อยๆก็เป็นมาก
การ
นี่พี่น้อง ต้นมะกระทันน้อยๆก็เป็นมาก
ฮ้อนบ่ฮ้อนจะได้จุบน้ำนุ่งไอ้เสื้อนี่กันเลย แต่ว่าฮ้อนบ่ฮ้อน
จุบน้ำจะได้นุ่ง
จุบน้ำแล้วยังนุ่ง เอานี่เรียกอันนี้เย็น
เออเอาเบี้ยมะม่วงอย่างไรคือว่าหลายแท้
มีหลายพันเลยเด้คือตัวนี้แหละน้ำดอกไม้สีม่วงเลยมันเป็นสีม่วงเลยอันนี้นะหกสิบพัน
มากเป็นสีม่วง
แม่นตัวนี้เป็นสีม่วง
โอ้
ตัวนี้แหละสามฤดู สามฤดูเอิกลองแก้วขมิ้น
อันนี้นะแมนหมดเลย
แม่นไม่เล่นั่นน่ะ
แมนแล้วมันมาเอามา
อ้าวอันนี้มะม่วงอย่าง อ้าวมะม่วงอย่างไรนี่ มะม่วงอย่าง
เขียวเสวย
เออ มาง่ายๆเนาะมารวมเนาะ
นี่อันนี้
เดี๋ยวเอามาลดเรื่องรถโบเมนค่อยให้เอาออกให้ดอก
เดี๋ยวค่อยสิเอาต้นนี้ เดี๋ยวค่อยสิเอาต้นนี้
ตัวนี้แสนซาว
อืม
เป็นกูปะ
ราคาถึงสุดบ่มีอ่ะ
ห้าสิบพันเลยได้สั่น
มีกูมีจริงวะ
นี่แต่
นี่เด้ตัวนี้ แล้วราคาเดียวกันเมื่อไหร่
มีมีน้ำดอกไม้เดียวของนะ
น้ำดอกไม้ก็ติดกันเลยดิ นี่นี่ตัวคอยว่าดินี่นี่นี่
มักม่วงน้ำดอกไม้
ราคาเดียวกันเด้อันนี้แล้วบ่น้ำดอกไม้เมียจะจับมันอยู่
ที่เมียเรานะ
เมียจะบอกว่า
พูดละป้า
เออป้าเออโทษโทษ นี่น้ำดอกไม้
เอาแม่เลือกสนานี้นะ
อืม
อันนี้เขียวเสวยเดี๋ยวจะเบิ้งเดี๋ยวจะเบิ้งใบมันแม่ใบมันตั้งก็
เออ
แม่เลือกน้ำดอกไม้นะเป็นเรื่องๆสู้ปะ
เจ้าก็เลือกให้เขาเลยกว่า
ในเรื่องสีทองอะนะ
อืมสีเหลืองสีทองนี่แหละ
เออ
อันม่วงกินนั่นนะ
บ่แล
มันก็ได้
คนลาวปลูกกับมะม่วงลาวบ่
เออบ้องอันไทยแหละอันนี้นะ
กินปลูกกับมะม่วงกินบ่
<laughs> ม่วงไทยเนาะพันธุ์ไทย
เออ
เอาสะเบยมืดไอ
ต้นนี้กำลังแตก
เสวยแล้วตัวนี้เนี่ย
เอาสอง
อันน้ำดอกไม้อะไรแซ่บว่ะเฮ้ย
ฮึแน่แน่ย่าสนะเอา
เอา
เจ้าคู่หนึ่งบ่
เออเอาแนวละอันเอา
เออ
แนวละเบี้ยนี่แหละ
เอ๊ะน้ำดอกไม้นะ มากมันจะเป็นอันนี้เวลามันสุกมันจะเหลืองอัน
รุ่น
เออ
นี้มันบุสมบูรณ์
มีหลายมากบ่ไอ้มาซิมซะก่อนดู
เด้
เออสีออกสีอันนี้นะ
คักอยู่เนาะโอ้
ไอ้เราจะมา
น้ำดอกไม้
งามเลย งามเลย
มีมากเป็นมากเลย
อันนี้นะ
อ่า
มาก
แสนห้า
เออ
เหลือง
นี่นะ
ต้นเยอะละแสนปลาย
พร้อมพร้อมกี่หมากเราไปเอาไม่หน่อยแซ่
พร้อมกินมากพร้อม
แสดงว่าแสดง
มีแล้วอันนี้นะ
เนี่ย
เอามาส่งศาสนามีสองก๊กแล้วอยู่หน้าเหือนคนนั่นเองว่าเป็นเป้าแต่ก็เขาซื้อเบี้ยตะเลยว่าสาววาดอยู่ทาล้านหลายปีแล้ว
โอ้แต่ต่อพูดสามเบี้ยร้อยใช่ไหม
เออแต่แต่หลายปีแล้วเป็นปุ่มเลยอย่าเอามาส่ง
คำว่าเบี้ยสาวาแต่พูดเลยเป็นสามเบี้ย
มีแล้วเอามาส่ง เอามาส่งเอาสะเบยอันนี้ใช้ได้
เอาเสวย
เอออันนี้นะน้ำดอกไม้
เออเออเออ โอ้ มาก
เอาสองต้นเฮาก็ได้
เอาเลยเอาเลย
อืม
มากโลกนะอะไรอยู่เหือนนั่นเลยหน้าเหือนนั่นเลย
เออ
เลอบ่แปรเล็กน้อยเนาะสกกตามเนาะเป็นภูมิอยู่เนาะมากเป็นเป้า
เออ
อันนั้นลุงสมชายสมบัติซื้อซะเนี่ย คือ
ม่วงโล
ถาม
ฮะ
ม่วงโล
ถามสลงเลย
มงโลเลยอยู่ทางนอกคนหกสิบพัน
ถุงม่วงโลแล้วเอา
บ้านสต้นลินจอกลินจี้ที่ใส่มาเว้า
เอาเอาเอาสะเบยไอ้อันเอาตื้มกกหนึง
เลือกเอาแม่เลือกเอาแม่จะเลือกเอามาล้น
เดี๋ยวตัวนี้แม่นไม่ได้
เอายามบ่ทึกเลยสนะ
ตัวไหนเขียว
แม่นหมดแถวแถวนี้นะเรียบมัน
ตัวใบเยอะนี่เลย
อันนี้
อืม
อ่าน้ำดอกไม้
เอาต้นใดครับ
เดี๋ยวน้ำดอกไม้ใบมันทีละนี้
เอาตู้ที่หาย
ใบแก่มันมันต่างกัน
เด้อันบอนเอาได้อันนั้นนะน้ำดอกไม้นะ
คุมเล่นแล้วออกคุม
สิว่าเอา
เวลามันแตกมันจะได้คุมเล่น
รู้สึก
ใบมันหักกระโปงมันเกี่ยวเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ว่าจุกอันนี้ ไปเยียดดีอันเดือเนาะ
ตัวนี้ ใบยังอ่อนอยู่
อืม
ตัวนี้จากนั้นจะกลับไปลงดินปลูกมันหักแตกออกนี่
ไม่ใช่ม่วงโลอะไรของ
เอาอันนี้ว่าอันใครวะ
ห้าสิบพันคือเดียว
มาได้เลยมาคนละราคา
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ ซื้ออยู่ต้นซื้ออยู่
มีแต่แนวอยากได้อันนี้ก็เข้างานนะ <laughs> แต่การเปลี่ยนอันเอา
อันนี้ว่าจะแก่บ่
มักกะทันบ่ซุก
ต้นใดก็ได้
ปลูกมักมีจังให้จังมี
เออ
แต่ว่า
เอาอันนี้นะอยากได้หนัง
หลายบอกอันนี้
เก็บ
อ๋อมีหลายมากขนาดเนาะ มากอย่างก็มี นี่เหมือนเขียบเออ อันนี้เป็นเหมือนม่วง
เอาเลยไหม
น้ำหวาน
มาซื้อบักม่วง
บ่แม่นน้ำหวาน
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
อันนี้น้ำมันเยอะอีกแล้วเนาะแม่
โอ้มาอีกแล้ว ขอบคุณหลาย
มัน
หน่วยบ่ใหญ่มันบ่ทันสมบูรณ์มันอยู่เบาได้ห้าง
ๆนั่นแหละ อันนี้เด๋แถมให้ได้บ่
มาเขียบเนาะ
เทียบเทียบตัวหกสิบพันก็มีก็
ภาษาลาวมาเขียบอยู่ไทยละน้อยหน่า
เออ
แม่นบ่ไอ้
แม่น
อันนี้เราหมูเอาบ่เฮ้ยช่วงบ่
เอา
เออบอกสมบูรณ์ครับอันนี้เลยเออโอเคมันปลูกมันปีหน้าเนี่ยมันลอกเหรออันนี้
ทีเดียวสิ
ว้าว ของนี้เราเอาเมื่อแล้วแต่ปีเลย
ตัวเลยได้เอาตัวเลยได้นี่
เอาเอาเมื่อเจ้านี่นะ
มันสามอันนี่บ่
ตัวนี้ตัวนี้เกี่ยวเสวยแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้ก็เอาบ่
เอาต้นดีใช่ไหมต้นนั้นก็เอา
โอเค
เอออันนี้สมบูรณ์ตัวเองนะเฮ้ยสมบูรณ์
ชอบบ่
โบแมนสะเบยแล้วมาส่ง
เอามาส่งเลย ครับครับเก็บส่งได้เด้อ
อันนี้มาอย่าง
เด้ออย่างไร
ไหน
เออป่า
เออเป็นมากแล้วอันนี้นะ
เพื่อมัน
เพิ่งเข้าไปได้
มันซีด
มีหมักงอกกรอบบ่
ฮะ
เออหมักอันนี้กรอบบ่ น้ำมึกกรอบ
นี่นี่นี่ตัวนั้นนี่ เก้าสิบพัน เห็นบ่ตัวทางหน้าบ่แม่นตัวทางหลัง
มะม่วงแม่มะม่วงหรือแบบ
ลูกจะได้อันนี้ได้หมด
ปอปอ
บ่ช่วยมาเลย
อืมมีมาเลยเนาะ มีทุกมาก
นี่
เอออันนี้หมักมีเยอะนะ
ทัน
แม่สีดาเออมากระทัน
ทันบักทัน
ตายแล้วซ้ำนี่ก็เป็นมากแล้ว
ว่าแนวอนาเบียร์พันการมาเนาะ ตอนกิ้ง
<laughs>
นี่อันนั้นก็เป็นมาก
เออ
มากระทันเนี่ยเด้อ
เออบ่บ่บ่ บ่เอาละอันนี้
ว่าแสดงว่าเฮากับการ เอาไปปลูกได้ตลอดเลย
อ่ะเป็นดอกอ่ะ
โอ้ยดำ อยากได้
แมงละมุดเอาไว้นะ
เอาดอกอ่ะ
กรอบ
โอ้โอ้รถเลยล็อกบอถูซับอยู่
บ่ได้ล็อกเลย มาบ่เป็นหยังดอกมันมีผลไม้
ม่วงอันนี้เจ้าก็เคยได้กินเนาะมีเรื่องงาช้างแดง แต่ว่ามันสุกโอ้แซ่บได้ม่วงอันนี้นะ
<laughs>
จะแดงมันจะแดงเลยอันนี้
เออ
ขอบใจ
อัน
ฮัลโหล
เบี้ยทอเรียนนี่เบี้ยต่อเหลือไอ้
ฮะ
แปดสิบแสนปลาย
เออ
แสนปลาย
มา
มังยาวมังยาวนะ
อากาศลมเย็นบ่เป็นบ่เนาะโทเรียนเนาะ มาจอนมันจะเบี้ยแล้ว เบี้ยโทเรียนนะเมื่อพูดจะเบี้ยแล้วบ่ซื้อขี้งัวเนาะ
เออให้เวลากับปลูกอะไรสองพวก
ไม่เรามีฮอดกกภูบ่แม่นบ่พริกไทย
ไทย
เออก็เดี๋ยว
เอาลิ้นจี้ให้หน่อยแม่ไอ้
อันนี้นะเพราะเลยอันนี้เนาะ
เขาแปดสิบนั่นน่ะ
อืมมีหลายๆมากเลย มะพร้าว มะพร้าวมันกับมะพร้าวสูงมะพร้าวต่ำนะ
มะพร้าวน้ำหอม
อืม
เบิ่งมากเลย
ตรงนี้จะเป็นโซนมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม มากมาก
เอาวันนี้มือเพียน เอามือเพียนต้นจะต้นหรือว่าเป็นต้นหัวนะ
สองต้นเลยป้าหมู
โลละหกสิบเด้อ ที่เหลืออยู่ในถุงอะไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พิเศษใส่ไข่ก็ได้ป่ะ
มาราคาตั้งนี่
เอาพวกนี้มันจะเป็นว่าขนาดนี้
สองต้น
ได้ไปพวกนี้นะ
ต้นตะเลิก
หกสิบ
ต้นสิบแปดแปด เอาแม่อะไร
ยอมแบบอยากให้ปลูกเลยเนี่ย
เอามาปลูกเสือ
ต้นกล้วยเสือก็
มันมันสูงที่ถั่วถั่วเรียนเลย
วงโลตัวนี้เด้อ
อ๋อเด้อเด้อ
ใบจันนะนะ
เป็นมากมาหาคู่
ปลูกปลูกใช่ไหมวะ
อัน แต่เจ้าจะมีปุ๋ยพิเศษเด้อปลูก มีปุ๋ยเอาปลูกสี่ถึงห้าบริขึ้นแน่
อันนี้นะ
อืมมันได้ให้มันมีปุ๋ยของมัน สูตรเฉพาะมัน
โอ้จะมีปุ๋ยของโทษต่างหากบ่สระเว้นบ่
อ๋ อเขาก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
คั่วขี้ไก่ธรรมศาสตร์ถ้ามีไก่ที่เป็นมากยังเล่นคุยมาก
สองต้นแสนห้านั่นจ้ะ
สองปีนะ
เป็นว่าอัน
ยอมเลย
หัวขี้ไก่นะ
ใส่อันใดว่าอาหารเอาแล้วไปใส่กับ
นี่
ถ้าเจอยากเนาะ
ขายเนาะแต่ว่าเราก็อยากเว้าอย่างมันปลูกง่าย
แต่ว่าเขาคนขายเขาเป็นโฆษณาขายเนาะ
ตัวแรกนี่มันปลูกยากก็ศึกษาดีแล้วจะเอาไปได้
เออใช่ใช่
เขาก็ไปปลูกสองปีบ่ได้จักปีโอ้ตาย ตายหมด
ว่าเจ้าจะปลูกเจ้าศึกษาก่อน
พูดว่าอยากได้จากเบี้ยของเบี้ยเอ็ดเมื่อปลูกขึ้นหัวนะ
เพราะว่าเขาคนขายอยู่แต่ก็ อยากได้อยู่ดอกเงินนะนะ
บอกกูปลูกเนาะเนาะ หัวพาวหอมบอกหัวนี้
ตัวนั้นข้าวกะทิ
ต้นมันสูงวะต้นต่ำ
นะ
เตี้ยก็อันนี้
ต้นเตี้ยเนาะ
ห้าปีเด้อ
อันนี้คือ
อันนี้ข้าวกะทิตัวนี้น้ำหอม
อืม
ตัวนั้นหกสิบตัวนี้ห้าสิบ
กะทิน้ำหอม
คือกันเนาะลักษณะจะคือกัน
ต้นเตี้ยก็หลายปีแล้วตั้งแต่กินก็ได้
ห้าปี
เตี้ยก็
สามห้า
สักกะใหญ่จนพอเป็นมากกันแล้วเนาะจังเป็นเนาะอะไรก็ได้
แล้วมันขึ้นมาข้อนึงเลยเป็นเลยก็อันนี้นะ ติดดินเลยก็
นี่อยากกินมะกรูด
กินได้
ฟรี เลาะมาก่อนเด้อบ่ได้เคยมาแวะจ้า
รอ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 ได้รอได้
มาปลูกเสือกันเลยวะ
มาไปซื้อ
แถวนองนั่นได้สักอะไรจะไปปลูก
ลูก ห่วงส่วนเจ้าในปานนี้ดินหลังบ้าน
ได้งานกินเลย
แถวนอกแถวนองอะไรก็ไปปลูก
พอเราเตียงอะไรได้กิน
บอก
เออปลูกบางต้นสองต้น ถ้าว่าจะปลูกนะ
หรือสักสองต้น
โค้งโค้ง
อ่าเอ็ด
รถเลยโค้งหลัง
โอ้อยู่อยู่ในยังหลายอยู่เนาะเนาะ
อันอันอัน
เต็มเลย
อันนี้นะห้าปีแล้วเป็นเนาะ
ปีละปี
บ่ฮอดนะ
เอามาปลูกซะ
เว้าว่าเพื่อว่าห้าเลยมัน
พวกปลูกสขี้งัวนี่นะ
เพื่อแล้ว
พวกสุขีงัว
จับส่วนละมาได้เนาะ
ต้นมะพร้าวไอ้ตอนเทียบยอดบ่ได้ก็
ห้าปีพุ่นแหละ
เราสองอัน
ไป
เยอะแยะ
เอาอันนี้ให้สองอันนี้
ง่ายอลังการ
จ่ายเงิน ผู้ใดก็
จังหวะเท่าไรก็ได้
ของเจ้าเลยสองแสนหก
ไอเดี๋ยวกูเรือกินแล้วบ่
ใช่เท่าไร
ไอเดี๋ยวกูเรือกินแล้วบ่
เออ เออแล้วก็ปลูกแคบหนองนั่นน่ะคือเขา
มีหนองน้ำอยู่
ที่ก็เลย
เรียบหนอง
เออ
ของเจ้าเลยสามต้น
สองก๊กเฉพาะเนาะมันเกิดอะไรขายบ่เนาะ
เออ
มันเกิดอะไร มันเกิดอะไรขายยามบุญบ่
ตกต้นสมบูรณ์นะดูหัวหน้าเอ้ยได้เห็นเป็นนี้ดิ เฮาก็อยากได้เด้ไอ้ไร
ไปปลูกอยู่ใส่
จะบอก อันนี้พัดอัน
อยาก
กะทิ
อันเลยเป็นอะไรนะไอเลยเป็ดก้อนนะคือเดียวแล้วเนาะ
คือกันคือกัน
อย่าขุดคลองใส่ไก่ได้ก่อน
เบิ่งคือคือตัวนี้คืองามก่อนเนาะคือใบใหญ่ก่อนเนาะ
อันนึงอัน
เออตัวนี้เงาใหญ่
เออ น้ำหอม
เอาน้ำหอม
ตัวนี้นะตัวนี้น่ะเปลี่ยนไหม
กะทิ
ตัวนี้น่าจะมันกว่าเข้มกว่าเนาะ
กะทิเราเป็นอันนึง
มันจะเป็นวุ้นอยู่ทางในดิ
กะทิน่ะเอออันนี้
อันโตเปิดโฆษณาในเฟซเด้
เดี๋ยวเด้
ตา
เงินเงินเจ้าอ่ะ
มันหนาๆก็เนื้อมันหนาๆข้างใน
เอาสองพวกซาน้อยไปขายบ่
ต้นหนึ่งแล้วก็แล้ว
ต้นนี้สียานอดสองแสนสามแสนนั่นบ่
จังว่าเอาไปแล้วใส่งานได้เลยวะ หากมันก็จะลงอยู่เนาะส่งกันเนาะ
เมื่อหิงหาย
เสร็จรถ
ปลูกโซ่เนาะ
ลูกโซ่รถอันนั้น
สิบก็อันนี้นะน้อยๆนี่ก็ได้นะ
ไม่เลย
เทียบแบบน้อยหน้าเรา
อืม
เอ้าข่อยทอนยากละบ่
ไข่เด็ก
สามปีจะบุเป็น
ใต้เหือนเขียนเป็นเป็ดเป้าเขียนด้วยนะโอ้ยคุณจะปลาจ่าด้วยดิ
มักไฟว่า มังคุดเออบ่แม่
พริกไทยนี่นะ
ลองกองอะไร
เป็ดเป้า
พริกไทย
ก็ลงของเรานะ
เจ้าจากคุณ
นี่มาเปล่าสองกับอันนี้สอง
สองแสน
อันนั้นให้คิดเลย
อะสุก ขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้มาแวะสวน
เป็นจังได
สวนต้นไม้
ได้มา
ของอ้ายเพิ่นเพิ่นแถมมะม่วงให้แล้วก็มะกล้วยเนาะเจ้าของสวนใจดีดีพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อที่ปากซัน
ข้างข้างสุวรรณี
ข้างๆสุวรรณี
สุวรรณีเนาะศูนย์การค้าสุวรรณี
เจ้าโฆษณาให้พร้อม
ไปนะครับบัดนี้ก็
เอามา
กลับบ้านเฮา
ยางขึ้นนะพวก เสริมเดียวใช่ไหม เสริมเดียวปะ
ใช่นั่นเดี๋ยวก็ได้บ่ได้เนาะ
ชอบทงยางเลย
เอาป้าอยู่พุ่นว่ะ
งูน้ำเจ้านะ
โอ้ยไปผมเดี๋ยวเขาจับช่วยกัน
ไกลไหม
เอานอนลงเด้อ โอ้นอนเหม็นแฮเนาะ บัดมือฟากเครื่องอะไรแนวนี้แล้วบ่ ฟากเครื่องไว้รักษาอันกะ มื้อเช้านี้ ให้อันเขาไอ้รถกับอันนั้นลูกพ่อเฒ่าเราเป็นอัน ผู้ดอกอีกนั่นขาย ใจเด้อ
ขอบใจ
ไปเอาไอ้หมักนั่นกินไหม
เขาปลูกโซ่อีกแล้ว
แล้วเราออกให้แล้ว
เอาไอ้หมอไปพ่อลงพัด
เออนอนลง อันนะ